สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูการ create QR code ก็คือโค้ดลักษณะอย่างนี้เนี่ย แล้วก็เอามาวางใน Microsoft Word เนาะ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย คลิปนี้เนี่ยต้องทำใน Windows 10 นะครับ เพราะว่าทางด้านขวาล่างเนี่ย มันจะมี tool ตัวหนึ่ง ชื่อว่าตัว snip ก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ย มีแค่ 4 อัน ก็กดคำว่า expand เนี่ย มันก็จะขยายออกมา แล้วก็จะมีคำว่า Screen snip อยู่ข้างล่างนี้ นะ สามารถจะ collapse แล้วก็ expand แล้วก็เราจะใช้ตัวนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราจะต้องมี URL ก็คือลิงก์นี่แหละนะครับสำหรับบางท่านนะ ในยุครัฐบาล 4.0 เขาอาจจะให้ใช้ ออนไลน์นะทำ เอกสารออนไลน์อยู่ในคลาวด์ต่างๆเนี่ย ก็สามารถจะทำการ generate URL นะ URL ก็คืออะไรลิงก์ยาวๆอย่างนี้ได้นะ แชร์ลิงก์แล้วก็เอาลิงก์เนี่ยมาทำเป็น QR code โอเค เมื่อกี้เราได้ลิงก์มาละนะ เราก็จะมา เมื่อกี้เรา copy มาละ เราก็จะทำการคลิกขวาแล้วก็วางหรือว่า place นะ แล้วก็วางมา มันก็จะ QR code ทางด้านขวามือนะครับ ขวามือตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็น automatic นะครับ automatic ที่จะ generate ขึ้นมา ที่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ โอเค จากนั้นเนี่ย เราก็จะไปกดตรงนี้ แล้วก็เลือกตรง Screen snip นะ หน้าจอก็จะ dim ลงมา คือเป็นสีดำนิดนึงนะ ไม่ต้องตกใจ เราก็เอาเมาส์เนี่ย คลิกตั้งแต่ด้านนี้ แล้วก็ลากลงไปด้านล่าง แล้วก็ปล่อยเมาส์ การทำอย่างนี้เนี่ยทำให้ตัวเมื่อกี้เนี่ย area ของ จอหรือว่าก็ QR code นี่แหละ ก็เข้าไปอยู่ใน ที่เก็บข้อมูลกลางละของ Windows ที่ชื่อว่า Clipboard นะ จากนั้นเราก็เปิด Microsoft Word ขึ้นมา แล้วก็กดตรงนี้กดคำว่าวางหรือคำว่า place หรือกด Ctrl V ก็ได้ เราก็จะได้ URL เอ้ย เราก็จะได้ QR code นี้มาแล้วนะครับ เราอาจจะปรับขนาดนิดนึงให้มันเหมาะสมเนาะ แต่ว่าบางทีถ้ามันเล็กเกินไปเนี่ย มันก็จะสแกนไม่ได้ ดังนั้นหลังจากปรับแล้วลองใช้มือถือยิงดูว่า เอ๊ะ มันยังสแกนได้อยู่ไหม นะครับ โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ